สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันยามแลงข้าวแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้นี่คือบรรยากาศยามแลง อ่านี่ก็คือเต็นท์ นี่คือด้านหลังเวทีนะครับด้านหลังเวที เวลาตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครับพี่น้องครับสี่โมงกว่าๆทุกระบบ พร้อมแล้วครับพี่น้องเตรียมพร้อมแล้ว <coughs> พร้อมทุกระบบกันแล้ว พร้อมที่ <coughs> ให้ความสุขกับพี่น้อง <coughs> ไปใส่พ่อนี่ อาบน้ำติห่วย เขาสิล่ำเลยนี่เหรอพ่อ ออกฉากแรกนี่พ่อ <laughs> นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ ตองอูอาบน้ำหรือยัง
อาบแล้วพ่อ
นี่คือบ่ขาวสัน
เอามันมีคำตอบอยู่
เติมต่อว่า
มันบ่มัน มันบ่ดำแหม มันบ่ขาวแหม
โอ้ย
คนดำแหม
ดี คนดำเลยบ่ขาว
กินข้าวแล้วบ่พ่อ
ยังเลย อ่ะขอแต่ให้สะอาดเกลี้ยงเนาะ
บ้านอันเว เวทีปิ อันนั้น อันนั้น ลานเวทีแหม
เปียง
มันจุคนได้ห้าหมื่นพู้นตั่วนะ
โอ้ยลองมึงกันเลยตัว
ป๊าด พี่น้อง ฟ้าวมาเด้อ
<laughs> มันจูคนได้เกือบ
ฟ้าวมาฟ้าวมา
ได้เกือบจังหวัดเลย
เมื่อคืนนี้สิเว้าสู่ฟังแน่นหลายจนเข้าบ่ได้
ว่า แม่นเขาว่าได้อีก
เต้นก็ได้ยกมือเต้นอยู่จั่งซี้
ติ่งขิ้งว่าได้เลย
ติงคิงบ่ได้เลย มื้อนี้ฟ้าวมาค่ะเพราะว่าคนอยู่อันนั้นทางหนองปือเพิ่นสิมาเบิ่ง
เออ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้
โอ้สิมาอีก
แม่นเพิ่นสิมาอีก
อื ม
ฟ้าวมาฟ้าวมาผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้ผู้ใดมาก่อนนั่งหน้ามาช้าได้นั่งหลัง
นั่งหลัง อยู่หนองปือห่างจากนี่ห้าสิบกิโลครับพี่น้องครับบ่ไกลห้าสิบกิโลซ้ำห้าสิบกิโลนี่คือจิบจ้อยมากสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่มามื้อใด วัดหนองปือเมื่อคืน
อ๋อจากนั้นมานี่แม่นบ่
เขาเจ้าเบิ่งบ่อืมเบิ่งบ่จุใจเมื่อคืนมันแน่นหลาย เต้นบ่คักเพราะว่า มันแน่นคักโพดได้ยกแต่มือสลายสลาย
มานี่จากหันมานี่บ่ไกล
บ่ไกลครับห้าสิบกิโล
มาเต้นเดียว
แม่น
มาเต้นเดียว
ซ้ำห้าสิบกิโลนี่บ่ไกล
เมื่อคืนนี่แทบสิเต้นบ่ได้ได้คนเขาเบิ่งคืนนี่แน่น
<coughs> เพียงแต่ยกมือซื่อๆคนแน่นหลาย
เพราะปานอัดปากกระป๋อง
ผมสิบอกสู่ฟังผมว่าสิไปถ่ายคลิปหลาน
อืม
กับกับบ่ได้พวกคลิป
อืม
บ่มีบางอย่าง
เข้าบ่ได้เลย
มันในตัวยังตัวเตี้ยๆน้อยมันนี่เข้าไปสิได้ติ
กันเขาบ่ได้ดอกเขาบ่ได้
อืม เขาสิยกมือจังซี่เนาะอยู่ไสน้อหลานอยู่ไส
ถ้าว่าคนมีจังซี่ไหม
เออ
สิมาเต้นจังซี่เต้นบ่ได้แต่คนมีจังซี่
มีแต่ยกมืออย่างเดียว
เออ
คนแน่นเลย
บ่ได้ดีกันแทบสิบ่ได้เลย
แต่เข้าบ่ได้ก็อีกเกือบครึ่งบ่ได้เมื่อคืน
มืออันผมถ่ายเบิ่งทางนอกว่าซุ่มเขาบ่ได้ อากยากคือบ่ว่าเป็นพันบ่ล่ะครับ
อืม
คืนนี่
คนเนาะ
แน่น
บ่เสียดายพื้นที่
อยู่ทางนอกก็ยังบ้านได้เข้าไปอีก
เสียดายพื้นที่แต่ว่าพื้นที่นี่ครับว่า
แม่น
ออกมามื้อแลงเนี่ยมาเต้นมื้อแลงนี่แหละ ได้บ่ได้เต้น
คือบ่ล้อมมันออกไปกว้างๆอีกซั่น
มันเล่าได้เท่านั้น
คนอยู่ทางนอกก็บ่แม่นน้อยนะคนยังบ่ทันได้เข้าก็มี
ได้
ค่าท่านคุณเขาเต้นข้างนอกเลย
ได้เท่านั้นได้เท่านั้น
ได้แค่นั้น
ได้แค่นั้น
ที่มันมีแค่นั้น
อ้อ
เสียดายเสียดายพี่น้องที่เขาบ่ได้ <coughs>
ที่ได้เมื่อคืนนี่ มาเต้นพี่มาเต้นพี่น้องมื้อแลงมาพี่
เพื่อเราจัดเราก็สิดีใจกันเนาะ
เต็มที่เลยมื้อแลงนี่มาเต้นนี่ก็ได้
ดีใจเด้อ ออกไปกินก๋วยเตี๋ยววางเลิกถามเขาเจ้าโอ้ดีใจหลาย
อืม
เพราะมามาชนนี่บ่เคยผิดหวังทีมงานซะหน่อย คนแน่นทุกมื้อ <coughs> แม่น
แม่นแม่นมามื้อแลง
พี่ตังจากเพื่อนนี่กับมามื้อนี้แล้วค่ะเด้อ
แม่นเป็นตาสะอ่อนคนยังว่า
เออ พี่น้องที่เขางานบ่ได้เมื่อคืนที่วัดหนองปือให้มานี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้สถานที่กว้างมากๆเลยนะครับ กว้างต้อนรับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี่สวรรค์หลายสวรรค์หลายสอนพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับ โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวนี้ทีมงานเราพร้อมแล้วครับพี่น้องครับพร้อมแล้ว พร้อมที่สิฝากความสุขให้กับพี่กับน้อง ทุกระบบแล้วครับนี่ พูนบางคนก็แต่งหน้าแต่งตาแล้วพี่น้อง แต่พอยังบ่ทันได้แต่ง โอ้ยวางซั่น แต่ว่า หน้าพ่อญาจวดบ่ยากครับพี่น้องครับ อุ้ยขึ้นเทิงเวทีดีกว่า ขึ้นทำท่าซื่อๆดอกตั้งหลักซื่อๆ นี่ แต่งน้องนางแดนเซอร์เฮาก็ แต่งหน้าแต่งตาแล้วครับ พูดน่ะโอ้ยคักมาแน่จ้ะ กำลังสาบปูนอยู่พี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะสาบหน้าอยู่
ขี้เกลือผมเต็มอยู่จะไทยผมด้วยอายคนเลย
บ่เป็นหยังครับคือการทำงาน การทำงานเราก็ธรรมดาทำตากฝนตากอ้าวพ่อคนดังแล้วพี่น้อง พูดน่ะ <laughs> พูดแล้ว ฮะ คนจุ โอ้ <laughs> นั่นคนดังคนจูฟื้นทางไหนนะวะนี่ อ่านอีกแล้วพี่นะ <laughs> พ่อคนดังอีกแล้ว คนดังจะได้มาดูกระดอกเดียวนะ พูดอะไรพี่น้อง นี่กำลังขึ้นไฟขึ้นไฟ ขึ้นไฟเล่าวครับพี่น้องครับกำลังขึ้นไฟเล่าว สัวฮอด เวลาเล่น กันแล้วสมบูรณ์แบบพอดีเลยครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้ ทีมงานเรากำลัง สวนสารสวนสารกัน
อาจารย์บอสมาแล้วไปไปหาบอส
นี่ครับพ่อพญาอาทิตย์มาแล้วครับพี่น้อง
มาแต่โดนแล้วครับ
เมารถบ้าบ่ได้ยาง
อืม
ตกเศร้าเจ้าอยู่สาวหน่อยเด้ออย่าไปใส่นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่ทุกคนอยากจะเห็นผมอยู่กับสาวหน่อย
เออ
สาวน้อยเพชรบัดแพงไปยันได้มาหาจากไข่
เออ เออ <laughs>
จากนั้น อ้าวลูกเคยอ้าวอยากเป็นลูกเคยของพ่อแม่เจ้าละอยากเป็นละผู้เฒ่าหลังเขาแก่
เอ้า ลูกเขยกับพ่อเฒ่าคุยกันพี่น้อง <laughs>
จำนางตาลองเธอไรที่ให้พ่อไปถามก็เพียงน้องนางเปิดใจให้อายแน่โอ้ดินบ่มาเปิดใจให้อายแน่
เอานั่นนั่นนั่น
ดินบ่เท่าเลย
เออ
บ่เฮ็ดบ่กล้าเฮ็ดอาย
ลูกเขยกับพ่อเฒ่าคุยกันเมื่อกี้แม่นแม่นแม่น <laughs> เออ
อยู่ช่วยบอจะจิ้มวงนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับพี่รอง สวัสดีครับทุกคนครับตรงนี้ก็
เออ
ที่การเข้ากำลังติดตั้ง
น่ะติดตั้งหยัง
ระบบแสงสีเสียงครับ
ทุกระบบวันเถอะ
ครับผม อาจารย์ญาติเดี๋ยวไปหาด้วยครับมาด้วยครับเด้อ มาดูด้านหลังไปนะครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งคนบ้าเด้อบัดนี้
แล้วหรือยังครับผมเสียงเรียบร้อยเออก็เวลาตาแต้มครับ
โอ้ แดดเนี่ยมันแรงมากใหม่เลยพี่น้อง ขอดีอยู่ผม <laughs> นี่นะครับทางด้านหน้าเวทีเฮาอะ กำลังเร่งพี่น้อง กำลังเร่งกำลังเร่ง พูดพี่น้องพื้นที่ เอาไว้ต้อนรับพี่น้องทางระยอง หรือว่าทางชลบุรีสิตามมา จากวัดหนองปือเมื่อคืนนี้ที่เขาบ่ได้หรือว่าที่เบิ่งแล้วบ่จูใจ เต้นยังบ่คักใจเพราะเมื่อคืนมันนั่นล่ะได้ยกตั้งแต่มือพี่น้อง ยกมือสั่งหลังสั่งหลังอยู่เต้น ออกลีลาบ่ทันได้มาออกพี่ครับพี่น้องครับมองนี้ กว้างขวางมากเลย พื้นที่ ให้มาออกลีลาอยู่พี่แล้วพี่น้องเด้อนำมาครับห้าสิบกิโลนี่บ่ไกลบ่ถือว่าไกลสำหรับคนที่มักม่วนครับพี่น้องครับ อืม เหล็กเขาเจ้าบ่หักไว้หรอเหล็กไหม โอ้โห นี่นะครับ สำหรับพี่น้องทางระยอง อย่าสาให้แพ้ทางชลบุรีเพิ่นครับเมื่อคืนชลบุรีเพิ่นให้การต้อนรับโอ้ย แต่เขาบ่ได้อีกก็เป็นพันไหมพี่น้องเมื่อคืนไหม มันแน่นหลาย พื้นที่ก็ขยับบ่ได้ แต่ว่ามื้อนี้นี่รองรับคนได้ บ่ต่ำกว่าหมื่นครับพี่น้องครับมาเลยนะครับ เอาแดดยังบ่แรงมันคือกล้าคักแน่แต่นี่ เมื่อในเล่นเตเว่นครับพี่น้องครับเริ่มสตาร์ทเลย สิบแปดนาฬิกา หรือว่าหกโมงแลง ฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องฟ้าวมาครับพี่น้อง สิบแปดนาฬิกาครับพี่น้องครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมอบให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ของมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับกดกระดิ่งนำครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้สนิพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม พอกันคลิปหน้าแล้วก็เมื่อแรงเจอกันครับทางทางด้านหน้าเวที พี่น้องมาเตยเสด็จมามวลลำเพิ่นนำกันเด้อนะครับ ผู้ใดมาก่อน ได้นั่งก่อนนั่งหน้าพร้อม <coughs> ได้มวนตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายพุ่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดมาก่อนได้มวนหลายกว่าหมู่ ผู้ใดมาช้าได้มวนทีหลัง ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ